สวัสดีค่ะ <laughs> แม่ใหญ่ติ๋มคือเก่าพี่น้องเอ้ย หมอลำมัดสาเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> มื้อนี้แม่ใหญ่ติ๋มก็ออกมานาคือเก่า แม่ใหญ่ติ๋มพาเพลิน ออกมานาคือเก่า มาส่องเบิ่งข้าวอีกพี่น้อง <coughs> เพราะว่ามื้อวานนี่เพิ่นมาผายให้เนาะ ให้เพิ่นมาปั่น ให้เพิ่นมาพ่นให้น่ะนะพี่น้อง จั่งว่ามาเบิ่งแล้วแม่ใหญ่ติ๋มโลดสิได้เอารถอีแต๊กซั้นแหล้วมากวดมาถมแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เพราะว่าแม่ใหญ่ติ๋มนี่แช่ข้าวปลูกคืนหนึ่งน่ะพี่น้อง <laughs> แช่คืนหนึ่งก็เอาขึ้นคืนหนึ่ง บัดนี้ก็เลยเอาไปให้เพิ่นเป่าให้เนาะพี่น้อง เอาไปเป่าแล้วบัดนี้ก็เลยเบิ่งว่า ว่าย้านมันบ่เกิดพี่น้อง ก็เลยสิให้ลุงปือเอารถอีแต๊กมาปั่นให้พี่น้อง บู๊ย ชีวิตชาวนาบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง ชีวิตชาวนานี่บ่แม่นธรรมดา เฮ็ดนานี่ บู๊ย คันผู้ใดบ่เคยเฮ็ดนี่เฮ็ดบ่เป็นดอกพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดตกกล้า จักสิเฮ็ดจั่งใดหลกกล้า จั่งว่าแม่ใหญ่ติ๋มนั่นผัดฮู้จักมาเบิดแล้ว ของเป็นลูกชาวนา เฮ็ดนาตั้งแต่น้อยๆ พุ้นเด้พี่น้อง พ่อใหญ่ลังแม่ใหญ่เพ็งไปเฮ็ดนา อันแม่ใหญ่ติ๋มนั่นน่ะ บู๊ย จะแม่นคัก ปีนี้ผัดฝนดีพี่น้อง <laughs> ฝนดีจั่งว่า โอ้ย จะแม่นคักพี่น้อง ผู้ลางคนก็เฮ็ดสองเทื่อแล้ว ข้าวปลูกสองเทื่อแล้ว จั่งว่าลุงปือลาวก็มาหว่านไว้ก่อนทางใต้ บัดนี้เฮาลุงปือผัดน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย บัดนี้ลาวก็เลยว่าน่ะ ติ๋ม ว่าซั่น คันเจ้าหว่านข้าวปลูกก็เผื่อข่อยแหน่เด้อ ลาวว่า <laughs> จั่งว่าได้หว่านเผื่อลุงปือนำพี่น้อง ข้าวปลูกก็ได้ เพราะว่านามันอยู่แคมกัน จั่งว่ามื้อนี้เลยบอกลุงปือ ลุงปือเอ้ย ว่าซั่น มื้อแลงเจ้าเอารถอีแต๊กมาถมแหน่เด้อ ว่า มันก็เป็นจั่งซั่นล่ะพี่น้อง ชาวนานี่เสี่ยงให้ได้พี่น้อง ชาวนานี่ คันผู้ใดดวงดี เพราะว่าเนาะ คันซ่าเพิ่นเว้าเด้ คันผู้ใดดวงดีก็เพิ่นก็หว่านถืกช่วงมันน่ะนะพี่น้อง คันผู้ใดดวงบ่ดีหว่านอยู่สองเทื่อก็น้ำท่วมสองเทื่อ <laughs> จั่งว่าหมอลำมัดสานี่ซ่าแต่เก่ากะ <coughs> อันนี้อยู่นั่นแหละแต่เก่าน่ะ เพราะว่าเฮ็ดถืกมื้ออยู่เด้พี่น้อง หมอลำมัดสานี่เคยเฮ็ดแต่วันศุกร์พี่น้องเอ้ย วันศุกร์แม่ใหญ่ติ๋มแหกนา แต่ว่ามื้อนี้ แต่ว่าแม่ใหญ่ติ๋มนี่หว่านมื้อวานนี่ล่ะ หว่านออกใหม่ 2 ค่ำ ส่วนมากแม่ใหญ่ติ๋มสิหว่านออกใหม่ค่ำหนึ่ง ออกใหม่ 2 ค่ำ ออกใหม่ 3 ค่ำ ไปจั่งซั่นนะพี่น้อง ตัวก็บอกพ่อไฮ่พ่อนาอยู่ดอกแต่เก่า คันเพิ่นบอกเพิ่นหักปกปักรักษาอยู่นะพี่น้อง หมอลำมัดสาน่ะนะ <laughs> บุญคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายนะ บู๊ย จั่งว่าเพิ่นว่าเฮ็ดหยังเนี่ยให้เฮ็ดคือแต่เก่าแต่หลัง พ่อแม่พาเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้น จั่งว่าแม่ใหญ่ติ๋มก็เฮ็ดคือพ่อใหญ่ลังแม่ใหญ่เพ็งบอกพี่น้อง มื้อนี้แม่ใหญ่ติ๋มมานา สิกินข้าวงายอยู่นาเด้พี่น้อง ส่วนมากแม่ใหญ่ติ๋มมากินข้าวอยู่ทุ่ง มากับครูเกียงนี่ล่ะ มากับลูกกับหลานนี่ล่ะ มื้อนี้สิพากินข้าวอยู่นา สิกินข้าวกับหยังพี่น้อง กับแกงเห็ด <laughs> สิกินข้าวกับแกงเห็ด พ่อลุงเดียวลาวเก็บเห็ดมาให้มื้อวาน แม่ใหญ่ติ๋มก็เลยแกงพี่น้อง แกงมันกินบ่เบิดบัดนี้ ครูเกียงก็เลยว่าเอาไปกินนาแม่ว่าซั่น ครูเกียงก็บ่ได้ไปโรงเรียน เป็นหยังจะบ่ได้ไป มันยากนำโควิดพี่น้องเอ้ย โควิดหลายว่าซั่น รถบ่ได้ไปฮอดโรงเรียน ครูเกียงก็ได้ ครูก็ติด นักเรียนก็ติดว่าซั่น ปิดบัดนี้ จะว่าครูเกียงก็เลยว่าไปกินข้าวนาแม่ว่าซั่น ลาวก็พวมสุมไฟเดี๋ยวนี้ ลาวสิอุ่นต้มเห็ดพี่น้อง <laughs> ตุ้มอุ่มแกงเห็ด แกงเห็ด แกงเห็ดข่าดอกพี่น้อง มันดำเนาะพี่น้อง คันมันดำเพิ่นเอิ้นเห็ดข่าพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งซี้แล้ว ชีวิตหมอลำมัสสานี่ บู๊ย พี่น้องเอ้ย หมอลำมัสสาใกล้สิฮอดอันมื้อเกิดแล้วเด้พี่น้อง ใกล้แล้ว วันที่ 14 มิถุนายนนี่ หมอลำมัสสาเกิดวันที่ 14 มิถุนายน หมอลำมัสสา นี่ล่ะเจ้าเขาว่ามัสสาลำไปไหลจังหวะร้อยแปดพันเก้า อาจารย์เขาแต่งกาบแต่งกลอนกับผู้เพิ่นได้ศิษย์สอนมาลาเป็นซื่อ นั่นเป็นไดพี่น้อง <laughs> มันก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง หมอลำอันนั้น คันเว้าคือแน่มันก็อยากลำโลดเด้พี่น้องเอ้ย คันซั่นเพิ่นสิว่าหมอลำบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเพิ่นว่าหมอลำมัสสามานาพี่น้อง นาก็อยู่ทุ่งนี่ละ อยู่ทุ่งตาเหมนี่ละ คันพี่น้องอยากมายามหมอลำมัสสามาเด้อพี่น้องเอ้ย หมอลำมัสสาอยู่ทุ่งตาเหม ทุ่งตาเหมอิ่มเอมความสุข มาเด้อพี่น้อง <laughs> ทางก็ไปตะวันออกเด้อพี่น้องเด้อ นาหมอลำมัสสา บ่อยู่ไกลดอกพี่น้อง ติดกับบ้านนี่ล่ะ เกษตรเมธา ทางไปพนาบ้านโพนเมืองเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเล่นนำหมอลำมัสสากันนะ มันสิมีกกโพธิ์เด้อพี่น้อง มีกกโพธิ์อยู่หน้าบ่อนสิเข้าไปเถียงหมอลำมัสสา แล้วก็มีกระท่อมน้อยอยู่หั่นเด้อพี่น้องเด้อ แวะมาเล่นนำหมอลำมัสสา ไปกินข้าวนำหมอลำมัสสากันนะ เอาตำบักหุ่งมานำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หมอลำมัสสานี่มักอยู่เด้ตำบักหุ่ง เพิ่นว่าคันผู้เฒ่าผู้แก่ คันผู้ใดมักตำบักหุ่ง เพิ่นว่าหมั้นยืนเด้พี่น้อง หมอลำมัสสาคือเห็นแต่มาร่างแม่ใหญ่เพ็งหั้นแหล้ว คันฮอดยามเที่ยงลาวสิบอกแล้วดอก เอ้า ตำบักหุ่งกินแล้วว่ะ ตำบักหุ่งมากินแล้วว่ะ เพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้แก่คันกินตำบักหุ่งได้นี่ บุ้ย หมั้นยืนเด้พี่น้อง จั่งว่าหมอลำมัสสาก็มักอยู่แล้วตำบักหุ่งพี่น้อง จั่งว่ามื้อนี้อันครูเกียงก็เลยว่าบอกอันลูกหลานนี่ล่ะ ไปซื้อตำบักหุ่งมากินอยู่มื้อนี้ก็ได้ <laughs> หมากหุ่งนี่มันแซ่บ มันเป็นวิตามินตั๊วพี่น้อง คันผู้เฒ่ากินตำบักหุ่งได้นี่มันหมั้นยืนเพิ่นว่าน่ะ มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง มาอยู่ทุ่งตาเหมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ บุ้ย ทุ่งตาเหมอิ่มเอมความสุข ลมเย็นจ้วยจ้วยพี่น้องเอ้ย ฟังเด้อพี่น้อง หมอลำมัสสาสิลำให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ลมแก้มฝนปนเสียงฟ้า ใกล้ถึงยามลงนา มองขี้ฟ้าไหลยาว ละสาวกาฬสินธุ์ลำปาว ฟังฟ้าไขปองทาง ยามลงสร้างไฮ่นา บรรยากาศบนท้องฟ้า มองอารามเป็นสีคราม ยามเมื่อดินคอยฝน ดังแต่คนผู้คอยสู้ กาลฤดูฝนเคลื่อนกลับมาเฮือนอีกทีหนึ่ง ข่าวพี่กลับมาถึงกาฬสินธุ์เขตบ้าน ให้มาต้านกล่าวของ สมคิดฮอดกะดอบ่แปรเปลี่ยนแปรผัน ยังบ่ทันลืมกัน เฒ่าแก่ขอนั่งรออ้าย จี๊ด เป็นไดพี่น้อง หมอลำมัจสา แม่ใหญ่ติ๋ม แม่ใหญ่ติ๋ม แม่ใหญ่ติ๋มเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเด้อ คันผืนดินแห้งแนวดินนองแห้งแนวฟ้าฝนไหม้ พี่ไกลจากน้องคือดำดังฝน ตั้งแต่ต้นตอนพี่ไกลหนีนางมีความทุกข์สู่วันเหงาห่วง เทื่อนี้ดวงเสานางกับพี่ กับพี่กลับมาคืนดี ตั้งต้นกันใหม่ ไผไผสร้างถอบ่ปานฟ้าท้องฝน ฟ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ออกกำลังกาย <laughs> ฝนลอยลับไป เหมือนดังใจน้องมีมลทิน สาวกาฬสินธุ์ยังรอคอยอ้าย ไม่คลายความหวัง กลับมาเถิดนะ กลับมาเป็นฟ้าเป็นฝั่ง เฒ่าแก่ถึงกันสองทาง ไม่อีนางถึงวันไหนเน่ง รอวันสัญญา พี่กลับมาสู่ลำน้ำปาว น้องเป็นเจ้าสาว พี่เป็นเจ้าบ่าว แต่งไม่เปลี่ยนแปลง ถิ่นแดนน้ำดำ ฝนพรำไม่เคยแห้งแล้ง สองทางไม่หวาดระแวง รีบจะแจ้งสู่ขอเสียเลย เป็นไดพี่น้อง ม่วนบ่หมอลำมัจสาลำ เป็นไดหมอลำมัจสาวันนี้สุดยอดแล้วเนาะพี่น้อง ควายขี้มันก็เงื้องหางเอาเองนั่นแหละ แม่นบ่พี่น้อง <laughs> หมอลำมัจสา สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่ติ๋มแหน่เด้อ แม่ใหญ่ติ๋มพาเพลิน บ๊ายบาย